ร้อนนะคะ ไข่เค็มก็ทำเองค่ะจะทำเอง
เลี้ยงเป็ดเองเหรอ
เป็ดไม่เลี้ยง
ใส่ทั้งหวีเลย อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูในครัวว่าทำอะไรกัน สวัสดีครับแม่เพน
สวัสดีจ้า
นี่ครับเจ้าของครัวในสวน วันนี้มีอะไรให้ชิมครับวันนี้รายการป่าชาติชวนชิมจะมา
วันนี้ทำ มีหลายอย่างเลย
เข้ามาในครัวเลยนะ
วันนี้จะมีเมนูกล้วยบะ
กล้วยบะ
กล้วยบะจ้าหมูก็ได้ไก่ก็ได้เขาเป็นพี่น้องก็หอจอ
โอ้ คล้ายๆหอยจ้ออ๋อพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่น้องกันอันนี้น้องคนเล็ก
โอ้ ยไหนไหน
เขาจะไม่ ร้อนนะคะ
เข้าปากเลย
เอา ได้ไหม
ร้อนจริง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 
ได้ร้อนจริงอันนี้ไม่ร้อนไม่
กล้วยบะเหรอ
จ้า
อร่อยอร่อยอร่อย
เราก็จะจัดจะนี่แหละ
ต้องกินร้อนๆนะเนี่ย
นั้นร้อนเลย
อ๋อ อร่อยจ้อยนะ ร้อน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 
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยอะไรอะแม่
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงจ้า
อุ้ยหอม หอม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 
นี่นะ
หอมหอมมากินมากินมากินโอ้ย ต้องดังๆด้วย
ใช่ใช่
เนี่ย
ในอาหารบ้านๆต้องอย่างนี้แหละ
อุ้ยหอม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  ชิมยังเนี่ยชิมยังเนี่ย
กินแล้วอร่อยอยู่แล้ว
อะไรยังไม่เห็นปรุงอะไรเลยเนี่ย
เนี่ย
อะไรจริงป่ะเนาะ
เนี่ยได้
เยี่ยม อร่อยมาก
แพง ไม่มีมีที่นี่เดียวได้ไข่เยอะขนาดนี้
เมนูที่3เมนูอะไรเนี่ย
อืม
แม่เพนครับในนี้เรียกเมนูอะไรครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
เห็นแดงๆเนี่ยหมึกผัดไข่เค็ม
ไข่เค็มก็ทำเองค่ะ
ไข่เค็มทำเอง
ทำเองด้วยวัตถุดิบเราจะทำเอง
หมายถึง เลี้ยงเป็ดเองเหรอ
เป็ดไม่เลี้ยง <laughs> เราลดต้นทุนของวัตถุดิบแล้วสมัยนี้เราใช้ต้นทุนเยอะๆไม่ได้เราจะไม่ได้มีกำไรเลย
โอ้ยแล้วจะคุ้มเลยเนี่ยหมึกตั้งเยอะแยะเนี่ย
นี่แน่ที่เนี่ยคือครัวในสวนล่ะ
โอ้ โห จิ้มแบบบ้านๆใช่ไหม
เป็นแบบเนี้ย
อันนี้จิ้มเนี่ย
นิ้วจิ้มเนี่ยแน่
อร่อยอร่อยอร่อย ใช่ได้ใช่ได้ใช่
<laughs> อ่า
นี่กระชายครับกระชายขาดไม่ได้เลยครับ
อ่า
เมนูนี้คือแกงคั่วหอยขมครับ
ใส่พร้อมกันเลย
อันนี้หอยขมนะครับอันนี้แกะเรียบร้อยแกะเปลือกเรียบร้อยใส่เลยเนาะ
ใช่ใส่เลย เพราะว่าถ้ามีเปลือกแล้วเกิดมีใครฟันปลอมจุ๊บแล้วมันอาจอันตรายเราห่วง
โอ้ ฟันปลอมจุ๊บ จุ๊บไม่ได้นะอันตรายนะ
อันตรายแม่ค้าที่นี่ห่วง
โอ้โหต้องแกะเปลือกเรียบร้อยเลยโอ้โห
ใช่
นี่ใบชะพูหั่นฝอยๆนะครับเราก็ไม่ต้องฝอยมากหยาบๆอันนี้ก็ชะอม
ค่ะ หยาบ เราอม
เราจะใส่เวลาไหนนะ
ได้เลยหอย
ใส่ได้เลยเอาใส่ไปพร้อมกันเลย
ได้
นี่
ใส่หมดเลยจะได้อร่อย
หมดนี่เลยนะหมดถ้วยเลยนะ
ได้ได้โอเค
โอ้ ไหนก็บอกหอยสาวแล้วก็อยากชิมนะเนี่ยหอยสาวต้องคนไหม
ไปด้วยนะ
เอาติดหอยด้วย ไม่ต้องเป่าเนาะเป่าไหม
แล้วแต่ปลา
มันจะร้อนไหม
อืม นะ
อร่อยอร่อยกำลังดีเลยหวานหวานเค็มเค็ม
อ่า อ่าใช่
เมนูนี้นะครับเป็นแกงไก่ใส่กล้วยหรือถ้าเราเรียกกันสั้นๆก็แกงไก่กล้วย
ก็รินน้ำนิดนึงรินน้ำบอก
กล้วยแหละครับ
เดี๋ยวรินน้ำ
เรามาดูกล้วยกันนะครับนี่ ใส่ทั้งหวีเลย เอาไหม กล้วยอะไรเลยครับแม่เพน
กล้วยน้ำว้าจ้ะ
กล้วยน้ำว้านะโอ้
หรือจะเป็นกล้วยไข่ดิบก็ได้เป็นดิบๆอ่ะ
อ๋อกล้วยหอมได้ไหมกล้วยหอมยาวๆต้องดิบ
ถ้า ดิบๆต้องดิบ อ่า
อ๋อกล้วยอะไรก็ได้ว่างั้นต้องดิบ
ได้ แต่ต้องดิบ
นี่เขาใส่อย่างนี้เขาหั่นเรียบร้อยเนี่ย
อ่า ร้อยแล้ว ฝาใส่ได้เลย
เอ๊ะมันไม่เห็นดำเลยครับแม่เพนแช่อะไรครับ
ใช้เกลือจ้ะ
อ๋อแช่เกลือ
ทุกอย่างถ้าเป็นเกลือแล้วมันก็ไม่ดำ
โอเค
บ้านๆนะมือเลยนะ
เอาเลย นี่ล่ะครับ
อ่า
ครัวในสวนเมนูที่มีชื่อใครมาทุกคนต้องสั่งแกงไก่กล้วย เดี๋ยวเราไปชิมกันข้างนอกดีกว่าว่า
อ่าได้เลย
แต่ละเมนูนี่สุดแซ่บอร่อย
อืม
โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย
อันนี้
ชิ้นใหญ่มากเลย
มีที่นี่ทีเดียวถ้า ที่อื่นอาจจะไม่ได้ทำเหมือนที่นี่
อ๋อแล้วนี่น้ำจิ้มกับจิ้มบ๊วย
ก็จะชิม บ๊วยหรือพริกศรีราชาก็ได้
ไหนน้ำจิ้มบ๊วยอยู่ไหนไหนลองดิ
ค่ะ
อ๋อนี่ คุณผู้ชมครับต้องระวังนะครับ มันร้อน
ก็อาหารบ้านๆพื้นบ้าน แต่วันนี้เราทำเป็นกะทิให้แต่ถ้า
อันนี้ใช่ไหมครับแกงไก่ใส่กล้วย
บางคน ถ้าคนรักสุขภาพก็จะไม่ใส่กะทิก็จะเป็นคล้ายๆผัดเผ็ดกล้วยดิบอะไรเนี่ย
กล้วยดิบเนาะกล้วยน้ำว้าที่เราไป
กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ก็ได้
ไหนลองชิมดิ
กล้วยดิบ
แกงไก่ใส่กล้วยเนาะ หากินที่ไหนยากนะแกงไก่ใส่กล้วยนะกล้วยดิบเนาะ
แต่มีทุกที่ <laughs> แต่แล้วแต่ บางพื้นที่เราเขาก็จะแกงไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ที่นี่
อร่อยครับอร่อย
ที่ในหนองปรือก็คือเน้นตรงนี้ อาหาร หลักของหนองปรือดั้งเดิมเลย
รสชาติออกหวานหวานนิดๆหวานกะทินะแม่นะ
คม ใช่
กล้วยก็อร่อยกรุบๆไม่ฝาดไม่อะไรเลยนะ
ใช่
กล้วยดิบแต่ว่าไม่ฝาด อร่อย
แกงคั่วหอยขมใบชะพู ชะอม
แกงคั่วหอยขม ลองหน่อยดิ ร้อนไหมเนี่ยต้องเป่ากันเนาะ อร่อยอร่อยมาก หอยมันกรุบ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  ไม่เหนียว
คือเรา ต้องเลือกหอยที่ไม่แก่ถ้าแก่แล้วมันจะเหนียว
หอยสาวด้วยโอ้โห
หอยสาวด้วย
เอาละวะวันนี้ได้กินหอยสาววะ อร่อยอร่อยเนี่ย
หมึกผัดไข่เค็ม เราจะผัดไข่เค็มเห็นชัดๆเลย
เนี่ยไข่เค็มอย่างแดงเลยนะครับเนี่ย นี่แสดงว่า ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติเลยเนี่ยเป็ดเนี่ย
ธรรมชาติธรรมชาติ
อ๋อไหนลองไข่ก่อนนี้
หนึ่งเราพยายามลดต้นทุนไงเราก็อยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้
ไม่เค็มนะครับแม่
ไม่เค็มไม่ค่ะไม่เค็มมาก
มันอร่อย
ถ้ายำก็ได้แล้วแต่
แต่ละร้านสูตรก็ไม่เหมือนกันนะแม่นะ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
ที่ครัวในสวนนี่คือแบบ
เน้นไข่
ไข่เน้นๆเลยไข่แดงเน้นๆเลย
เน้นไข่เน้นไข่
อร่อยอร่อย นี่อะไรเนี่ย
นี่จะเดินอันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เหมือนกับแก้มกับแก้มอะไรสักอย่างหนึ่ง
แบบ
อันนี้ต้องแก้ม น้ำเหลืองๆแดงๆนะ
<laughs>
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
นี่ก็ หิมพานต์
ไม่ใช่มะม่วงออกร่องไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้เลยเนาะ
ไม่ได้มะม่วงแล้วต้องทำข้าวเหนียว
<laughs> ไก่กรอบมากเลย
แล้วช่วงนี้ก็ทานร้อนๆ
มันกินน้ำเนี่ยไม่เข้ากันนะแม่เนาะ
<laughs> ต้องเปลี่ยนน้ำแล้ว <laughs> ต้องเปลี่ยนน้ำ
มันต้องเปลี่ยนน้ำเนี่ย น้ำสีขาวมันไม่เข้านะ
รู้สึก
อร่อยเลย
จะเป็นไข้หวัด285หรือเปล่า <laughs> ต้องเปลี่ยนน้ำ
อร่อยอร่อยอร่อย เชิญชวนได้นะครับครัวในสวน
อ่า
อยู่ในเขตเทศบาล
เมืองหนอง
หนองปรือ3
เทศบาลเมือง
เข้ามาในซอย
ชัยพรวิถี 8
ชัยพรวิถี8เนี่ยเข้ามาประมาณ200 เมตรเราก็เห็น ป้ายชื่อร้านแล้ว เปิดตั้งแต่
11 โมงถึง5 ทุ่ม
เอาละครับวันนี้เราก็มาชิมอาหารที่ครัวในสวนชุมชนเทศบาลหนองปรือ3อร่อยมากๆเลยนะครับเป็นครัวบ้านๆกันเองกันเองแล้วต่อไปป้าชาติชวนชิมจะพาไปชิมที่ไหนคอยติดตามกันนะครับอย่าให้พลาดนะครับ
อืม
วันนี้ขอกินก่อนละครับ หิวแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ